พรายฟองสิงพรูพรั่งแรงจากขวด ฟองสิงเพิ่มความซาบซ่าให้น้ำส้ม เพิ่มความซาบซ่าให้น้ำมะนาว เพิ่มความซาบซ่าแก่สุรา และซาบซ่าแม้น้ำโซดาสิงห์ล้วน โซดาสิงห์รู้ได้ด้วยพรายฟองสิงห์ที่เห็นเต้นระยับจับปลายจมูก โซดาสิงห์พรายฟองพรูพรั่ง
น้ำดื่มบริสุทธิ์ตราสิงห์ ฝาพิเศษผนึกสนิทปลอดภัย ดื่มได้สบายใจ ดื่มน้ำดื่มของไทย ตราสิงห์
สังสรรค์ยามบ่ายกับมิตรสหายในห้องน้ำชาแบบบาวาเรียน และชิมรสแท้ของเบเกอรี่ชั้นเยี่ยม เบเกอรี่ทีรูม เบียร์สิงห์เฮาส์ ซอยอโศก